สิ่งที่จะทำให้เราในฐานะที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ในยุคนี้ค่ะแตกต่างจากเพจอื่น หรือว่าแตกต่างจากแม่ค้าท่านอื่นนะคะเราปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมคะว่าคอนเทนต์นะคะที่เราโพสต์ลงไปที่เพจ หรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยมันจะต้องโดดเด่นแล้วก็แตกต่างดึงดูดความสนใจนะคะ มันจะต้องแตกต่าง มันจะต้องโดดเด่น แล้วก็มันจะต้องดึงดูดความสนใจนะคะ ฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะโค้ชดาคิดว่าโค้ชดาก็อยู่บนออนไลน์มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วสิ่งที่ทำให้โค้ชดาสำเร็จได้นะคะทำให้มีรายได้บนออนไลน์ได้ ส่วนหนึ่งคือมันเกิดจากคอนเทนต์นะคะที่โค้ชดาทำก็คือเรื่องของการตัดต่อคลิปวิดีโอ แล้วก็โพสต์ลงเพจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้อะไรต่างๆ ที่โค้ชดาสอนแล้วก็ให้ทุกคนทุกวันทุกวันอยู่นะคะ ฉะนั้นตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่โค้ชดาจะเอาความรู้นะคะ ที่โค้ชดาได้ทำมาแล้วก็มีความถนัดนะคะ มามอบให้กับทุกคนนะคะ มาแบ่งปันให้กับทุกคนก็คือวิชาเรื่องของการตัดต่อคลิป VDO ค่ะ วันนี้นะคะโค้ชดาจะทำเป็น EP EP นะคะ จะทำเป็นตอนๆนะคะ ไล่เลียงสอนทุกคนนะคะ ให้ตัดต่อคลิป VDO นะคะ ด้วยแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า KineMaster นะคะ หรือว่า KineMaster นะคะ ทุกคนอาจจะคุ้นๆนะคะ ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันฟรีนะคะ ใช้แอปนี้นะคะ แล้วยังไม่ได้จ่ายรายเดือนหรือจ่ายรายปี มันก็อาจจะมีรายน้ำติดมานะคะ เงินรายปีที่โค้ชดาจ่ายไปอ่ะ ปีหนึ่งก็ประมาณ1,000 กว่าบาท แต่ว่ารายได้ที่เราได้กลับมาค่ะ จากการซื้อแอปนี้ค่ะ มันมากมายมหาศาลกว่านั้นมากเลย แล้วก็ใช้มือถือเพียงแค่เครื่องเดียวค่ะ ก็สามารถที่จะผลิตคลิป VDO นะคะ เหมือนกับใช้คอมพิวเตอร์เลย เหมือนกับใช้โปรแกรมที่แบบราคาแพงๆที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เลยนะคะ วันนี้นะคะว่าแล้วนะคะดาก็จะพาทุกคนนะคะไปเริ่มเรียนตั้งแต่ EP 1 เลยนะคะ อยากให้ทุกคนติดตามนะคะว่า ดาจะสอนให้ทุกคนนะคะ เป็นตั้งแต่เรื่องของการติดตั้งแอปนะคะทำเป็นตั้งแต่การตัดต่อคลิปนะคะ ในส่วนที่เราไม่ต้องการคำพูดผิดๆหรือว่าอะไรก็ตามที่เราไม่ต้องการตัดทิ้งนะคะ ตัดต่อนะคะ ใส่บาร์บน ใส่บาร์ล่าง ใส่ตัวหนังสือ ใส่เสียงเพลง ใส่เอฟเฟกต์นะคะ หรือลูกเล่นอะไรต่างๆนะคะ ที่โค้ชดาทำได้นะคะ โค้ชดาจะมาบอกกับทุกคนเลยนะคะ